สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปั๊บ Kitti's Nursery เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทดลองนะครับ ก็คือว่าผมมาได้ซื้อเมล็ด Pachypodium ambongense มาเนาะ ซึ่งมันก็เป็น Pachypodium อีกชนิดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ด้วย หนามที่โหดดูแบบดูน่าเกรงขามนะครับ แล้วก็ฟอร์มของต้นเนี่ยที่มันดูอ้วนๆ แล้วก็ นั่นแหละฮะดูสวยดี นะครับ ก็เลยซื้อเมล็ดมาเพาะ ซึ่งครั้งนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ โดย การเพาะเมล็ด ambongense เนี่ย ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าเมล็ดเนี่ยมันจะมีทั้ง ที่มันเป็นแบบสีเข้มๆดำๆแบบนี้นะครับ กับเมล็ดอีกกลุ่มหนึ่งที่มันเป็นแบบ ซีดๆดูเหลืองๆแล้วก็น้ำตาลอ่อนป่ะประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยอยากทำการทดสอบนะครับว่า ระหว่างเมล็ดดำๆกับเมล็ดสีอ่อนๆแบบนี้ อัตรางอกมันต่างกันยังไง เออมันต่างกันเท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูมานะครับ ก็คือเมล็ดที่มันเป็นสีดำตรงเนี้ย เมล็ดมันจะดูมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ดูสมบูรณ์มากกว่านะครับ เมื่อเทียบกับ เมล็ดที่สีอ่อนๆ ในตอนที่ผมกำลังนับนะครับ ก็ทั้งหมดมีหกกองเนาะ อย่างกองข้างบนเนี่ยก็กองละร้อยก็เป็นสามร้อยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ขวาล่างตรงนี้เป็น สีอ่อนสุดอ่าร้อยหนึ่ง แล้วก็สองกลางตรงนี้นะครับสองกองตรงนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลอ่อน อ่ะซึ่งการเพาะเมล็ดในวันนี้ ผมจะใช้วิธีการเพาะแบบปิด เพาะในกล่องพลาสติกแบบนี้เลยครับ อ่าแล้วเราก็รองด้วยพีทมอส แล้วก็ฉีดพ่นน้ำให้ชุ่มเลย โดยปกติอ่ะก็จะงอกประมาณวันวันที่เจ็ดเนี่ยน่าจะงอกแล้ว นะครับซึ่งที่ผ่านมาผมก็ใช้วิธีนี้ อืมแล้วก็ที่ลองทดลองกับพืชชนิดอื่น สรุปว่าแบบแบบปิดเนี่ย ไม่ใช้ยากันเชื้อรางอกดีกว่านะครับ ก็เลยครั้งนี้เราจะเพาะแบบเพาะแบบปิด แล้วก็ไม่ใช้ยากันเชื้อรากันด้วย นะครับก็เราจะเห็นเลยว่าในระหว่างที่เราเพาะเนี่ยเชื้อราเนี่ยมันจะยัวเยียมากๆซึ่งเราก็ต้อง ใจแข็งนะครับหยิบแบบใช้ฟอร์เซปเนี่ยคีบเชื้อราออกซึ่งมันจะเยอะมาก นะครับก็ เดี๋ยวเรามาเพาะกันเลยครับ อ่าอย่าง กล่องนี้นะครับเป็น Pachypodium ambongense เมล็ดสีดำร้อยเมล็ด อ่าเราก็จะใช้มือนี่แหละครับ หยิบโรยไปเลย ก็ พยายามโรยให้มัน ทั่วๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า มันจะแน่นไปไหม ก็อาจจะแน่นพอสมควรนะครับ โอเค นี่นะครับก็ โรยครบร้อยเมล็ดแล้วนะครับ เมล็ดไหนที่มันแบบ ซ้อนๆกันดูแบบ เกยๆกับดินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็ เขี่ยเขาสักหน่อยนะครับ อืม เสียงหลงนะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้กระดาษทิชชู่ใช่ไหม เอ่อ ที่ผมลองใช้มาเนี่ยทิชชู่มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าพอเขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ย รากเขาอ่ะมันจะ เข้าไปชอนไชในกระดาษทิชชู่เยอะ แล้วพอเราดึงต้นอ่อนเขาขึ้นมาเนี่ย บ่อยครั้งที่รากเขาจะขาดออกจากดินนั่นเอง เอ้ย จะราก รากมันจะขาดออกจากกระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับ ทำให้ต้นนั้นเนี่ย อาจจะตายได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรอดนะครับ นี่นะครับ พอโรยเสร็จเราก็พรมน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ดินนี้ผมพรมไปแล้วผมก็เลยจะ พรมไม่เยอะมาก แค่นี้พอ นะครับ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เมล็ดเขาก็จะ ดูดน้ำไว้เต็มเลยฮะ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมล็ดเขาก็จะบวมขึ้น นั่นเองนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย อืม นี่นะครับ ปิด ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เราก็จะนำไปวางไว้ในที่ที่มัน ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดี อ่า โดยผมจะวางไว้ในห้องนอนนี่แหละครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็เปิดแอร์นี่แหละ <laughs> นอนกับเขาไปเลย นะครับ ก็อีกประมาณเจ็ดวัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับ อ่า นี่นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมว่าน้ำเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าน้ำมันเยอะเกินนะครับ เวลาเราเอียงเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีเป็นแบบ น้ำโผล่มาตรงมุมตรงนี้นะครับ วิธีการเอาน้ำออกเนี่ยก็ เรียบง่ายมากๆ คือเราก็จะเทน้ำ ออกอย่างนี้เลย แต่ว่า เราต้องทำเบาๆนะครับ ไม่ให้เมล็ดเขาร่วงลงมา ก็ปกติเขาก็จะไม่ร่วงลงมานะครับ ถ้า ที่ผมเคยทำมายังไม่เคยเจอร่วงลงมาแบบ ทั้งชุดนะฮะ ก็อย่าคว่ำเยอะเท่านั้นเองนะครับ เอียงนิดเดียวพอให้น้ำไหลได้ก็พอ แต่ว่าไม่ต้อง ให้หน้าดินมันคว่ำมาก ประมาณนี้ครับ วิธีการเทน้ำเนี่ยผมจะทำหลังจากที่ผมฉีดสเปรย์ครบหมดแล้ว แล้วก็ลองเอียงดู เพราะว่าถ้าเราสเปรย์ไปตอนแรกเนี่ยบางทีน้ำมันยัง ดินมันยังไม่ได้อุ้มน้ำเต็มที่นะครับ น้ำมันจะไหลออกเยอะเลย โอเค เรียบร้อย แค่นี้นะครับ ก็จะกำลังดีเลย อ่ะ ทีนี้แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ วางไว้ ตามห้องได้เลยครับ เอาละครับ วันนี้นะครับก็ผ่านมาวันที่สองหลังจากที่เราเพาะกันแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวผมวันนี้จะเอา ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ว่ามันมีผลแตกต่างยังไงบ้างจาก ที่ผมอยากทดลองนะว่าระหว่างเม็ดสีดำเนี่ย กับเมล็ดที่มันออกสีซีดๆสีขาวๆเหลืองๆที่มันดูแบบ ดูดีหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเมล็ดดำเนี่ย มันน่าจะงอกไม่ดีถูกไหมส่วนเมล็ดสีขาวๆเนี่ยมันดูสะอาดเนาะ มันน่าจะงอก เอ่อ งอกดีกว่า ซึ่งวันนี้เพียงแค่วันที่สองนะครับ ผมก็เห็นข้อแตกต่าง เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะครับว่าแตกต่างกันยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมล็ดดำกันก่อนนะครับ อ่า เมล็ดดำนะ จะเห็นได้ว่ามีเชื้อราแต่ว่า มีไม่เยอะนะครับ ก็มีตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ประมาณ สิบสอง เมล็ด สิบสาม แล้วก็มีเมล็ดที่งอกแล้วด้วยนะครับ มี หนึ่ง สอง อ่า สองเมล็ดที่งอก อ่า ตรงนี้ด้วย เป็น สาม อ่า ตรงนี้อีกเล็กๆนะครับ เป็น สี่ สี่เมล็ดที่งอกนะครับ อ่า กล่องนี้มีสี่นะ อ่า เก็บไว้ในใจ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นสีดำเหมือนกัน อันนี้นะครับ ก็มีงอกแล้วเหมือนกัน มีนะครับ งอกหนึ่ง งอกสอง งอกสาม ตรงนี้นะครับ งอกสาม ตรงนี้ก็เป็นจุดๆเล็กๆ ก็ประมาณสี่เหมือนกัน กล่องนี้ อืม งอกสี่เมล็ด เหมือนกันเลย แล้วก็เชื้อราก็ไม่เยอะ ทีนี้มาดูกล่อง สุดท้ายนะครับ ของเมล็ดสีดำ นี่ก็งอกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ แล้วก็อาจจะมีสักเล็กๆตรงนี้ นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับก็มีเล็กๆตรงนี้รวมเป็นห้าเนาะ อืม รวมเป็นห้า จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั้งหมดงอกมาประมาณสิบกว่าเมล็ดแล้ว จากเมล็ดกล่องดำเดี๋ยวทีนี้ผมจะพามาดูเมล็ด สีขาวนะครับไม่เชิงขาวดีเขาเรียกว่าอะไรเหลืองอ่อนกับเหลืองเข้มนะครับ เรามาเปิดที่กล่องแรก ปุ๊บอ่าจะเห็นได้ว่า เชื้อราเนี่ย คือเยอะมากนะครับ แบบเต็มเลยอ่ะเชื้อราแล้วก็ไม่มีเมล็ดไหนงอกเลยนะ สำหรับเมล็ดขาวนะ อืมน้ำตาล น้ำตาลอ่อนนี่แหละหรือเหลืองนี่แหละครับ ของแรกนะครับ ไม่มีงอกเลยแล้วก็เชื้อราเพียบ อ่าของนี้ก็เหมือนกันมีเชื้อราเยอะขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ เชื้อราเชื้อราแล้วก็ยังไม่มีเมล็ดงอก เฮ้ยอันนี้เริ่มงอกว่ะ นะครับอันนี้เริ่มงอกเดี๋ยวผมก็ ขยับแยกมาตรงนี้หน่อย อืม ส่วนที่มีเชื้อราเนี่ยเดี๋ยวผมก็หยิบออก จากตัวที่เขาเริ่มงอกนะครับ ก็เดี๋ยวให้สังเกตนะครับว่า เออเมล็ดที่มันสีอ่อนเนี่ย มันเป็นเชื้อราเยอะมากแล้วมันก็งอกงอกช้าด้วย ทั้งๆที่เราเอาเมล็ด ที่ซื้อมาเนาะ คือเมล็ดสีอ่อนกับเมล็ดสีดำเนี่ยมันก็ผสมปนกันเนาะ ทำไมมันถึงไม่เกิดเชื้อราเท่าๆกัน แต่กลับเกิดกับเมล็ดที่เป็นสีอ่อนมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ อืมอันนี้ก็ยังไม่มีงอกเลยแล้วก็มีเชื้อรากระจายทั่วเต็มเมล็ดเลยครับ ก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนะ ซึ่งถ้าผมไม่ลองเนี่ยก็จะไม่รู้เลย ซึ่ง เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนเมล็ดที่งอกแล้วเนี่ยอย่างเมล็ดสีดำที่มัน โผล่รากออกมาเยอะนะครับผมก็จะ ย้ายไปใส่กระถาง ปลูกนั่นเอง เพื่อการไม่ให้เขาโดนเชื้อราลุมทำร้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตกันต่อไปครับ อัปเดตกันต่อนะครับอย่างท่วงทีก็คือจากเมื่อคืนที่เราเห็นว่ามันเริ่มงอกมาแล้วเนี่ยประมาณ เก้าต้นนี่แหละมาวันนี้นะครับโอ้โหงอกขึ้นมาแบบพวบภาพมาก ซึ่งผมนับได้คร่าวๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบต้นเลยนะครับนี่นะรากขาวๆที่เขางอกขึ้นมา วันนี้วันที่สามนะครับ อยู่ดีมันก็ อยากจะตื่นวันนี้มันก็ตื่นขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหงั้นเราก็ งานเข้าแล้วครับต้องรีบ ต้องรีบย้ายเนี่ยเข้าลงในกระถางปลูกเลยครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปส่วนเมล็ดสีอ่อนเนี่ยก็เชื้อราเพียบนะครับ อันนั้นไม่ต้องไปลุ้นเขาแล้วนะครับโอเค นี่นะครับก็มาอัปเดตให้ดูครับ หลังจากที่เรา เอ่อ เพาะกันในกล่องเนาะ นี่ก็ผ่านมา ห้า วันแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมล็ดเนี่ย อันนี้เป็นเมล็ดที่ผมจิ้มเอาไว้เนาะ ก็เริ่มทยอยงอกขึ้นมาแล้วครับ นี่ น้องทยอยงอกขึ้นมาแล้ว ดีใจมาก แต่ก็งอกเยอะด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะ อืม ไม่เยอะเท่านี้ <laughs> งอกมาเพียบเลยนะครับ กระถางนี้นะ กระถางใหญ่นี้ ผมก็จิ้มไปทั้งหมด ห้าสิบ เมล็ดครับ ก็ เขาก็กำลังทยอยงอกขึ้นมานะครับ นี่ นี่นะ ก็จะเห็นว่ามีตรงนี้ ตรงนั้น ตรงโน้น ทยอยงอกขึ้นมา ห้าสิบ เมล็ด ก็ อืม ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะงอกเร็วขนาดนี้ ด้วยปกติเนี่ย เอ่อ มันด้วยความที่เป็นเมล็ดเก็บป่าเนาะ ไม่คิดว่าอัตรางอกมันจะดีขนาดนี้ ซึ่งก็ดีกว่าที่คาดคิดไปเยอะเลยครับ เดี๋ยวพามาดูนะว่ามันงอกเป็นไงบ้าง อุ๊ย ก็งอกดีอยู่เดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์หนึ่งหรือว่าช่วงที่มันงอกมาแบบครบๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเดต ที่มันงอกให้ดูแล้วก็เล่าอีกนิดนึงแล้วกัน อ่า เมล็ด จำได้ไหมที่ผมบอกว่าเมล็ดที่มันเป็นเชื้อราเนี่ย ผมแยกออกใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเนาะ ผมก็ลองทดลองดูว่าถ้าเมล็ดที่เป็นเชื้อราเนี่ย ไปใส่ยากันราเพื่อฆ่าเชื้อราทิ้ง แล้วเราก็มาเพาะอีกกล่องหนึ่งอะแบบ เพาะแยกเนาะ มันจะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า มันก็ยังเป็นเชื้อราอยู่ดีนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทำยังไง ก็คือเหมือน เหมือนเชื้อรามันรู้เลยอะว่าไอ้เมล็ดนั้นอะ มันไม่งอกมั้งหรืออะไรสักอย่างมันเชื้อรามันเลยขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมจิ้มเมล็ดนะ จิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย คือผม ไปต่างจังหวัดมาวันกว่าเนาะ กลับมาเนี่ยก็คือมันงอกเต็มหมดแล้ว ผมก็เลยต้องมาจิ้ม แยกใส่ใช่ไหม แล้วเชื่อไหมว่ามันก็จะมีเมล็ดที่มันงอกกับเมล็ดที่มันเป็นเชื้อราเนี่ยมันอยู่ติดกันมาก ไอ้เมล็ดที่มันงอกเนี่ยมันก็ไม่เชื้อรามันก็ไม่ขึ้นนะ ขนาดมันอยู่ติดกันเลยอะ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกมาก เหมือนมันจะขึ้นเฉพาะเมล็ดเมล็ดนั้นนะ ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็น ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าไอการทดลองเนี้ยผมไม่ได้ใช้ยากันราเลยกับเมล็ดที่มัน งอกมานี้นะครับ ไม่ได้ใช้ยากันราเลย ก็งอกดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ เอาละครับ นี่ก็ผ่านมา อ่าเจ็ดวันแล้วนะครับของการที่เราทดลอง เพาะเมล็ด Pachypodium ambongense นะครับ ก็นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่งอกขึ้นมานะในกระถางนี้ที่ผมนับต้นที่ดูสมบูรณ์แข็งแรงดีเนี่ย ก็สี่สิบต้นจากที่ แยกจากในกระถางเอ่อในกล่องพลาสติกนะครับแล้วก็มาจิ้มเนี่ยทั้งหมดห้าสิบงอกมาสี่สิบก็ถือว่าโอเคเลยนะ อืมถือว่ารอบนี้เนี่ยอัตรางอกถือว่า ดีมากๆเลยเพราะว่า เอ่อที่ผมเคยเพาะตัว ambongense มาเนี่ย อัตรางอกมันไม่ได้ดีขนาดนี้เนาะ ก็ไซส์เจ็ดวันก็ก็ถือว่าโตเร็วนะครับดูแข็งแรงดีด้วย นี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายต้นที่มันมีอายุ อ่าต้นที่มันอายุเยอะขึ้นให้ดูนะครับว่าเขามีหน้าตา แบบว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงเนาะพอเขาต้นเริ่มใหญ่ขึ้น อืมช่วงนี้ต้นก็จะดูแบบ ดูผอมๆเรียวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพออายุมากขึ้นก็จะเริ่มอ้วนมากขึ้นมีหนามใบใหญ่ขึ้น นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากดูต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะว่าอยากแบบ อยากติดตามน้องนะว่าน้องโตขึ้นแล้วเป็นยังไงสำหรับพอร์ตนี้นะแต่ต้นที่ผมเพาะไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูตอนจบนะครับ ว่าแต่ละต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับหรือว่าจะไป อุดหนุนซื้อต้นไม้ในเพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากด้วยครับผม โอเคครับไปก่อนแล้วครับ เอาละครับนี่ก็เป็น Pachypodium ambongense นะครับอายุประมาณเก้าเดือน ที่ผมเคยเพาะเอาไว้ นี้นะครับก็จะ ตามที่ผมบอกก็คือว่าลักษณะต้นเขาเนี่ยจะอ้วนขึ้นแล้วก็มีหนาม ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วใบเนี่ย ก็จะใหญ่ขึ้นตามด้วยเช่นกันครับ อ่านี่นะครับเป็นต้นอายุเก้าเดือนเนาะ อ่าก็จะฟอร์มประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่กันครับว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ส่วนนี้นะครับก็คือต้นอายุน่าจะสักประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับ Pachypodium ambongense นี่นะครับก็ ต้นเขาก็จะอ้วนๆแบบนี้เลยครับ อ่า ส่วนที่เป็นผิวสีเทาเนี่ยก็คือเหมือนเป็น อ่าผิวตอนแรกๆของเขา ส่วนผิวที่ เพิ่ง โตมาใหม่เนี่ยผิวจะอ่อนๆแบบนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง อ่าที่กลุ่มของ Pachypodium เนี่ยเขาจะเริ่มพักตัวนะครับ ใบก็จะดูเหลืองๆแบบนี้เลยฮะ เขาจะทิ้งใบนะครับช่วงนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ดูแลง่ายมากครับพอโตแล้วเนี่ยเลี้ยงกลางแจ้งในประเทศไทยได้แบบ ได้อย่างสบายใจครับ ดูแลง่ายมากพอโตแล้ว นี่นะครับ